เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไง ก็ต้องเจอกัน
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ เราเคยตักบาตรร่วมขัน สร้างโบสถ์ด้วยกัน เมื่อชาติก่อน
น้องสบตาพี่ ไม่หลบตานี้พี่รู้แน่ หัวใจ ของพี่พ่ายแพ้ รักน้องสิแพ้สิแล้วแน่นอน
รักเกิดจากใจ ใคร ไม่ได้ เสียมสอน ไม่ใช่ ภาพลวงภาพลอน
พี่รักบางอ่อนพอป้องบุพเพ พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริงน้องหญิง อย่าพึ่งสนเท
อย่าเพิ่งกว้างทิ้ง น้องคือเพชรจริง ไม่ใช่เพชรเก รักน้องแล้วอย่าลวนอย่าเล พี่จ๋า
เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แคล้วคงไม่คลาดถ้าเคยทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาสแม่ดวง สุดา
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสเรียกหา
พี่จึง มั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวา คงไม่ ตัดรอน ขอเดชะฟ้าหญิง ถึง เก้ากระหม่อมเอาฟ้าหญิงรับรางวัลก่อนนะ ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีมอบให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะฮะ ขอบคุณครับ ถึงเราจะแตกต่างชนชั้นวรรณะกัน แต่บัดเวลานี้นั้น ก้าวกระหม่อมยังมีใจปฏิภาครักฟ้าหญิง แต่เพียงผู้เดียว
มินทาลุกขึ้นมาเถอะอย่านั่งแบบนี้สิเราสองคนดูห่างเหินกันไม่รู้บอกไม่ถูกแต่มินทาเองไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะเรื่องนี้มีแค่เราสองคนที่รู้ว่าเรารักกันถ้าหากแม้วันหนึ่งวันใดเจ้าพี่รู้เรื่อง เราจะรับผิดชอบ
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงถึงแม้นเกล้ากระหม่อมนั้นจะผิดกฎ ในข้อที่สามคือห้ามยุ่งกับฟ้าหญิง แต่ถ้าหากว่าความจริงมันปรากฏ ถึงแม้นตัวตายเกล้ากระหม่อมมินทาก็ยอม
หญิงไม่ทิ้งมินทาหรอกถ้าหากแม้มินทาต้องตายหญิงก็จะยอมตายไปพร้อมกับเธอ
งั้นบัดเวลานี้เนี่ยถึงเวลาแล้ว ที่ ฟ้าหญิงจะต้องไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่แต่ตอนนี้เนี่ยพระองค์ท่านบาสลองใช้ให้เกล้ากระหม่อมออกไปตามหาคนที่มีฝีไม้ลายมือดีรวบรวมกำลังพลทหารเพื่อต่อสู้ในศึกสงครามครั้งต่อไป
งั้นเธอก็ไปเถอะระวังตัวด้วยนะ
ทูลลาพระเจ้าค่ะ